สวัสดีครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ก็เป็นวงจรไฟฟ้ากระแสตรงตามรูปนะครับแหล่งจ่ายไฟ 20 โวลต์ วิ่งมาเป็นกระแส I รวมวิ่งผ่านมี R1 เท่ากับ 6 โอห์มแล้วก็ R3 R2 และ R3 นะครับ 12 และ 6 โอห์มตามลำดับต่อขนานกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ครบวงจร สิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือ R รวม I ที่ผ่าน R1 I ที่ผ่าน R2 I ที่ผ่าน R3 แล้วก็ I รวมตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ หาทีละอย่างเนาะ เมื่อมันมาเป็นวงจรที่เป็นวงจรผสมมาในส่วนนี้ก็ทำการยุบให้มันเหลือรูปร่างที่ง่ายก่อนนะครับ ก็คือ รวม R2 และ R3 จะเห็นว่าเขาต่อกันในแบบขนาน ก็เลยได้ว่า R2 กับ R3 เนี่ย มีค่าเท่ากับ ขนานกันสูตรลัดว่าไงครับ ข้างบนคูณข้างล่างบวกเนาะก็เป็น R2 คูณ R3 ส่วนด้วย R2 บวก R3 จึงมีค่าเท่ากับ 12 โอห์ม คูณกับ 6 โอห์ม หารด้วย 12 โอห์มบวก 8 บวก 6 โอห์มเนาะเป็น 10 ก็เลยส่วนข้างล่างก็เลยเป็น 18 ข้างบนก็เป็น 12 6 72ก็เลยได้เท่ากับ 4 โอห์มนะครับ พอเราได้แล้วว่า ตัวด้านค่าความต้านทานเนี้ยยุบเหลือตัวเดียวก็คือ R23 มีค่าเท่ากับ 4 โอห์มนั่นเอง เพราะฉะนั้นขออนุญาต วาดวงจรใหม่อีกทีนะครับ ก็คือมีแหล่งจ่ายไฟ มี R1 แล้วก็ R23 แล้วครบวงจรเนาะ V เท่ากับ 20 โวลต์ อันนี้คือ I รวม ก็มี R1 แล้วก็ R23 เพราะฉะนั้นหา R รวมได้ก่อนเพื่อนเลยเนาะ ข้อนี้ R1 กับ R23 ต่อกันในแบบอนุกรมก็สามารถหาค่ามาได้เลย ดังนั้นเราจึงได้ว่า R รวมของวงจรมีค่าเท่ากับ R1 บวกกับ R23 จึงมีค่าเท่ากับ R1 มีค่าเท่ากับ 6 โอห์ม บวก R23 ก็คือ 4 โอห์ม จึงมีค่าเท่ากับ 10 โอห์มเป็นคำตอบ ที่ 1 เนาะ ก็ เขียนไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะได้ 10 โอห์มจดไว้ก่อน ต่อมา พอเรา R1 R23 ยุบรวมกันกลายเป็น R รวม เพราะนั้นวงจรก็ขอวัดใหม่อีกทีนึงนะครับ วงจรเราก็เลยกลายเป็นหน้าตาเป็นแบบ นี้เนาะก็คือมี R รวม กับแหล่งจ่ายไฟ 20 โวลต์ แล้วก็ I รวม แล้วก็ R รวม เพราะนั้นเราสามารถหา I ได้จากกฎของโอห์มนะครับ ก็แทนค่าครับสูตรกฎของโอห์ม หา I รวมของวงจร ที่เรายุบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้ I รวม I เท่ากับ V ส่วน R เนาะ V ส่วนด้วย R รวมในรูป V คือ 20 โวลต์ R รวมคือ 10 เลยได้เท่ากับ 2 แอมแปร์นั่นเองเป็นคำตอบอีกอัน งั้นจดไว้ก่อน I รวมมีค่าเท่ากับ 2 แอมแปร์ โอเค ต่อไป หาเหลืออะไร คำถามก็คือเหลือ I ที่ผ่าน R1 I ที่ผ่าน R2 และ I ที่ผ่าน R3 อีก 3 คำตอบเนาะ เพราะนั้นขอ ลบกระดานแล้วกันเนาะ <laughs> จะได้ไม่ต้องไปหน้าอื่น จะได้เห็นรูปภาพชัดๆหน่อย หา IR1 ก่อนแล้วกันนะครับ IR1 IR1 ก็คือกระแสที่วิ่งผ่านตัวต้านทาน R1 จะเห็นว่า ตัวต้านทาน R1 เนี่ย มันอยู่ใน ลวดมันไม่ได้วิ่งไม่ได้มีการเลี้ยวแตกไม่มีทางแยกอะไรเลยเนาะมันวิ่งเป็นเส้นเดี่ยวๆเลยต่อเข้ากับตัวต้านทานแล้วก็วิ่งผ่านเลยเพราะฉะนั้นกระแสทั้งหมดวิ่งผ่านตัวต้านทาน ทั้งหมดนี้ก็เลยได้ว่า IR1 จึงมีค่าเท่ากับ I รวมนั่นเองเพราะกระแสมันวิ่งผ่านหมดเลย ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ2แอมแปร์นั่นเองครับ เสร็จแล้วก็จดคำตอบไว้ได้2แอมแปร์เผื่อจะได้เอาไปใช้เนาะ ต่อมาหา I ที่ผ่าน แต่ละเส้นเนาะผ่านเส้นบนและผ่านเส้นล่างผ่านเส้นบนก็เรียกว่า IR2 นะครับ IR2 ทีนี้จะให้สูตรลัดไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าจะหาด้วยวิธีตรงก็คือต้องหาวงแล้วก็ต้องหาว่าตรงเนี้ย มีโวลต์เท่าไหร่ ตรงนี้ก็โวลต์อีกเท่าไหร่แล้วก็เข้าสูตรกฎของโอห์มอีกทีหนึ่งซึ่งจะทำให้เสียเวลา ค่อนข้างเยอะพอสมควรจริงๆจริงๆไม่เยอะหรอกเพราะว่าตัวเลขมันไม่เยอะโจทย์เล็กนิดเดียวก็ถือว่าไม่เยอะแต่ถ้าปัญหามันใหญ่ขึ้นก็อาจจะ มีอะไรมากขึ้นเนาะเพราะนั้นสำหรับข้อนี้วิธีที่ง่ายสุดก็คือใช้สูตรลัดทางคณิตศาสตร์แล้วกันนะครับก็ จากหลักการที่เรารู้มาว่า ค่าความต้านทานยิ่งมากกระแสยิ่งผ่านได้น้อยเนาะ ความต้านทานก็คือความต้านทานไฟฟ้านั่นเองความต้านทานมากกระแสผ่านน้อยเพราะฉะนั้น I ที่ผ่าน R2 เลยเป็นสัดส่วนกับ คูณกับตัวไหนครับ I รวม I R2 เลยได้เท่ากับ I รวมคูณกับ R ของเส้นอื่น ส่วนด้วย R 2เส้นบวกกันอันนี้สูตรลัดนี้เอาไว้ใช้สำหรับ ตัวต้านทาน2เส้นนะในกรณีที่ต้องการหา I ที่ผ่านตัวต้านทานเส้นบนก็มีค่าเท่ากับ R เส้นล่างหารด้วย R ทั้งหมดบวกกัน เนาะ2ตัว ก็เลยได้เท่าไหร่เอ่ยแทนค่าอันนี้เป็นสูตรลัดก็จำไปใช้เลย <laughs> โอเคก็ R I รวมก็คือ2 R 3ก็คือ6ส่วนด้วย R 2บวก R 3ก็คือ12บวก6ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้2คูณกับ6ส่วน18 6 1 6 6 3 18ก็เลยได้เท่ากับเศษ2ส่วน3นั่นเอง เศษ2ส่วน3โอห์มหรือมีค่าเท่ากับ 0.67 ไม่ใช่โอห์ม หน่วยแอมแปร์กระแสไฟฟ้าโอเค ก็คือเศษ2ส่วน3แอมแปร์นั่นเองนะครับ ก็คือหรือมีค่าเท่ากับ 0.67 ขอลบฝั่งขวานะครับ หรือ IR 2ก็มีค่า ประมาณ 0.67 แอมแปร์นั่นเองก็จดไว้ 0.67 แอมแปร์หรือจะเอาเป็นเศษส่วนไปเลยก็ได้นะครับ2ส่วน3ง่ายดีไม่ต้องหาเลขอะไรให้วุ่นวายด้วยเนาะต่อมาหา IR 3นะครับ ก็จากสูตรลัดนะครับก็คือเท่ากับ I รวมก่อนแยก กระแสไฟฟ้าก่อนแยกคูณด้วยกระแสอันนี้หาเส้นล่างเพราะนั้นก็เลย ต้องคูณด้วยอัตราส่วนของเอา R เส้นบน หารด้วย R บนบวก R ล่างเนาะ ก็เท่าไหร่เอ่ยก็คือ2คูณ R 2ก็คือ12ข้างล่างก็คือ12บวก6ก็ได้ครับ2คูณ12ส่วน18ตัดเลข6 2 12 6 3 18นั้นเลยได้เท่ากับเศษ4ส่วน3หรือมีค่าประมาณ 1.33 แอมแปร์เนาะ เป็นคำตอบ 0.33 แอมแปร์โอเคเนาะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ